สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้เล่นฮีโร่ตัวโปรดของผมอีกแล้วซิลวานนา ตำแหน่งนักสู้ครับนักสู้เวท ฝั่งตรงข้ามมีไฮลอสฮายาเซอร์ซิเลียนฮิลดาแล้วก็ โบรดี้ฮีโร่ตัวใหม่ ฝั่งเรามีแฟนนีด้วยแฟนนี1,000 แมตช์ จริงๆแล้วผมอยากจะเล่นฮิลดานะ แต่ฝั่งเขาเลือกก่อนนะ ก็เลยเลือกไอ้เนี่ย เลือกซิลวานนามา ทุกครั้งที่มีแฟนนีเห็นไหมฝั่งตรงข้ามเขาจะไปแย่ง buff ทุกครั้งเลย ดูดิมีทั้งฮิลดามีทั้งเซอร์ซีมีทั้งฮายา ไปรวมตัวตรงนั้นเนี่ย ไปแย่ง buff เนี่ย buff แฟนนี <laughs> เราฟาร์มก่อนนะครับ เอาตังค์ปล่อยให้เขาไป ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะแฟนนี่เขียน AFK <laughs> น่าจะไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้ buff แฟนนี้ไม่มี buff ก็เหมือนเนี่ยนะเหมือนนกอินทรีไม่มีปีกบินไม่ได้อะ ก็เฮ้ยเอาฮายาตาย สวยดิ ฮายาตายก็สวยดิ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วพี่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เวล2เองนะอย่าห้าวนะเวล2ฮายาเวล2เองนะ ห้าวกับพี่เหรอ ฟาร์มไปก่อนครับ เราจะต้องเจอกับฮิลดา เจฮิลดา มันอยู่ไหนอะ น่าจะอยู่ในป่า นั่นไง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เรา stun แล้วก็ skill 2แล้วก็หนี <laughs> เล่นแบบนี้แหละ stun skill 2แล้วก็หนี <laughs> โอเคโอเคโอเคกำลังไป stun โอ้ยผิดผิดผิด ผิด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  โอ้ย โอ้ฮายาได้ เอาตายนะตายนะโอ้ไม่มีมันนาชิบหายแล้วดึงด้วย โอ้ยเกือบตายนะฮายาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตายแบบโง่ๆเมื่อกี้ไม่มีมานาด้วยถ้ามีมานาผมใช้ ulti หนีนะ กูขอแล้วกัน กูขอเธอ สวย โบรดี้โหดด้วย เต่าหรือเปล่า น่าจะเอาเต่านะ อย่าไปกลัวครับ ไปกลัว อย่าไปกลัว เรียบร้อย สองอะไร double kill เป็นไง เป็นไง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เรามี buff สีแดงอย่าไปกลัว เอาตังก่อนนะตัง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  รวยแน่รวยแน่ อย่าไปกลัวครับนี่ stun ตามด้วย skill 2เอ้ยไม่มี skill 2เล่นถ้าเจอฮิลดาเล่นอย่างนี้แหละ เราอย่าเพิ่งใช้ skill 1นะ รอให้มันเข้ามาก่อนแล้วก็ใช้ skill 1 stun แล้วก็ตามไปด้วย skill 2แล้วก็หนี <laughs> คอยดูนะคอยดูนะเฮ้ย นี่ stun skill 2เฮ้ยหนีไม่ได้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะดูเลือดลดดิ ไหมล่ะเรามี buff เต่าด้วยมี buff สีแดงด้วยอย่าไปกลัว stun skill 2แล้วก็หนีเอาไหมล่ะ ไม่หนีไว้เอา
The Lord of Light stands with us.
Mana ใช้โคตรเยอะ ถ้าไม่มี mana เนี่ย ulti เนี่ย ulti ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน อย่าเพิ่งใช้ skill นะ เราโจมตี basic ไปก่อน นี่ รอให้นันฮิลดาเข้ามาแล้วก็ใช้ skill 1
My faith is rock solid.
เฟนี pro player เนี่ยเลย ค่ากระจาย skill 1ตามด้วย skill 2ไม่มี skill 2
Will defend the Moniyan Empire to the death.
อย่าไปกลัวครับเลเวลของเรานำดูเลเวลสิ เราเลเวล8แล้ว
Your team destroyed
เอา buff ก่อน
Monster kill.
แฟนนี่ ค่ากระจาย
My dear brother.
ดูมันนาไม่มีดิ
If you want peace,
มันนาหมดไวมากอันติไป ก่อน
prepare for war.
นี่ ไม่เป็นไรครับผมตั้งใจนะตั้งใจให้ไอ้นั่นฮิลดาใช้ชาล้าง รอบต่อไปมึงไม่ได้ใช้แน่ชาล้างเขา cooldown 40 วิ ไอ้90 วิ ส่วน ulti ของเรา cooldown 20 วิเองอย่าไปกลัวครับ กลับบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ยพยายามมากลับบ้านก่อน
Shall never back down.
มานาหมด
Slain the turtle.
เดี๋ยวเราไปเลนกลางไปช่วยเพื่อน ช้างเอ๋อดูอยู่เลนล่างแล้ว
Enemy has been slain.
เลสลี่ตาย
My faith is rock solid.
มาดิ มาดิไม่ เนี่ยกลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหนล่ะ กูมีโปรแฟนี ได้มาแล้วของหนัก เอาไว้เจาะเกราะฮะไอ้นั่นน่ะเจาะเกราะฮิลดา สวย
Your team destroyed a turret.
ตายนะตายนะ
Killing spree.
สวย
The light shall be my sword. For the people, I shall never back down. Abyssal demons, you are doomed
สตันไปดิ ไม่โอ้โห <laughs> บ้าบอ ไปดักหน้าอย่างนั้นเลย
I will defend the Moniyan Empire to the death. Your team destroyed a turret. I will find you, my dear brother. Turtle resurrecting soon. The light shall be my sword.
I will defend the Moniyan
Our turret has been destroyed.
เอาเลนบน
to the death.
เลนบนเลนบน
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เราให้เลสลี่เป็นตัวล่อ <laughs> มาดิ
Legendary!
ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไหว
I will find you, my dear brother. Request backup. Request backup. Launch attack.
ตีหลอดแล้วเหรอ โอเค ฮายาน่าจะอยู่แถวนี้
An ally has slain Lord. Launch attack.
อ้าวว้าวอีกแล้ว
Legendary.
ตีป้อมตีป้อม
Your team destroyed a turret.
อุ้ยไม่โดน โอ้ตายสวย
Initiate retreat.
ตีป้อมก่อน
If you want Your team
ชนะ ชนะโดยการตีป้อม
Ally
อ้าวเลสลี่
Killing spree.
สวยช่างเออสวย
Your team destroyed a turret.
เอ้าตายชิบหายแล้วชิบหาย ตายแบบโง่ๆเลย
Killing spree.
เอาเฟนี
For the people, I shall never back down.
Shut down.
เอ้าเฟนีตาย สิ้นสุด
Request backup.
อุ้ย
The light shall be my sword.
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
Initiate retreat.
เอาไงดี เอาชัว เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Slain. Request backup.
เมื่อกี้หนีก็ได้นะ โอ้โห ไม่น่าห้าวเลย มันมี skill ไอ้นั่นนะโบรดี้มัน skill 2ของมันมันหยุดได้ มัน stun ได้ ไม่น่าห้าวเลยเมื่อกี้เนี่ย ตายแบบโง่ๆ อีกแล้ว แต่ดีนะเพื่อนเราเก่ง
I will defend the Moniyan Empire to the death.
อยู่กับ ทีมเก่ง ชนะเพราะเพื่อนไง
Abyssal demons, you have
Slain an enemy.
เอ้า สวย
Has been slain.
หลอดเลยหลอดเลย
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
For the people, I shall never back down.
An ally has slain Lord. Shut down. Enemy killing.
ตายไหมตายไหม อ้าวว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้วว่าวตลอด
Ally has
เอาเพนนี่ตาย ไม่นะ
You have slain an enemy.
สวย ใครใครใคร หลบได้ครับหลบได้
Your team destroyed a turret.
เอ้า อีกแล้ว โอ้ตาย
An enemy has been slain.
โอ้โห ครึ่งหลอดนะเมื่อกี้เนี่ยโบรดี้โดนเลสลี่ยิงตาย โอ้ยเชี่ย มานี่อันติกูเป็นไงตาย
Slain.
ตีป้อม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  นิดเดียวเองตีป้อม จบแล้วจบแล้วตีป้อม
I will defend the Moniyan Empire.
สวย โอ้โห กว่าจะชนะ นี่ไม่ขึ้นเลยเนี่ย อยู่ที่เดิม แพ้ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่ที่เดิม เมื่อไหร่จะชนะเหมือนคนอื่นบ้างวะ ชนะ10 เกมเลยเนี่ย แพ้1 ครั้งชนะกี่เกม